สวัสดีครับ บ้านหวย Channel อีกสักคลิปครับวันนี้วันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 เมษายนนะครับ เข้าสู่ฤดูร้อนฝนตกนะฝนฤดูร้อนตก ตอนนี้ร้อนจัดมากๆนะครับ คลิปนี้จะให้ดูเลข 5 ตัวนะฮะมา 10 หน่วยบนนะครับ มา 10 หน่วยบน แล้วก็เดินดีนะครับ เฉพาะหลัก 10 นี่ออกมา25 26 งวดนะ26 งวด แล้วเฉพาะหน่วยนี่140 งวดนะครับ140 งวดนะครับ แล้วก็ผิดไปแค่ 5 งวดเองนะครับ หมายถึงเลข 5 ตัวนี้อาจจะมาหลัก10หรือหลักหน่วย แต่จะเดินดีที่หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ เป็นเลข 5 ตัว เอามาใช้ทำอะไรฮะทำ2ตัวบนนะครับทำ2ตัวบนทำยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อาจจะดูตั้งแต่งวดหนึ่งมาเลยนะฮะ5ตัวนะฮะ ก็ มาที่ 10 หน่วยนะฮะมาที่ 10 หน่วย ก็ สีแดงเป็นหลักหน่วย สีน้ำเงินเป็นหลัก10นะครับ ก็24 งวดนะฮะ24 งวดเนี่ย ก็จะ มา 10 หน่วย ถ้า22นะฮะมา 10 หน่วยมาหน่วย22นะครับขอโทษมาหน่วย22นะครับ ก็ผิดไป2มา10ละ2นะฮะมี10มา10ละ2มาเฉพาะนะเฉพาะ10แต่ในหลักหน่วยเนี่ยมันจะมีหลัก10ปนอยู่ด้วยใช่ไหมอย่างนี้ผมเน้นไปที่หลักหน่วยเพราะอะไรเพราะหลักหน่วยมันออกบ่อยมากนะครับ หลักหน่วยออกบ่อยมาก ถ้าเราจะคาดการณ์ว่ามันจะออกหลักหน่วยเนี่ยสมมุติว่าเราคิดว่าเลขเหล่านี้มาหลักหน่วยแน่ๆนะ ท่านไปทำ2ตัวง่ายๆเลยท่านก็เอาเลข10ตัวนะไปยิง วางเลข6ตัวนี้เป็นหลักหน่วยจะได้60ชุดถูกแน่50ชุดนะถูกแน่นอนนะครับ ถ้ามันมาหลักหน่วยนะผมยกตัวอย่างเช่นเอางวดไหนดีเอางวด24ก็แล้วกันนะ สมมติเราได้เลขเราได้มาเลขเนี้ย75931เนี่ย ถ้าเราคิดว่ามันมาหลักหน่วยแน่นอนเราก็เอาเลข0ถึงเลข9ไปจับคู่นะวางเป็นหลัก10นะ07 05 09 03 01นะฮะ ครับ17 15 19 13 11 27 25 29 23 21 35 37 35ไล่เป็น97 95 99 93 91 50ชุดถูกแน่นอนนะครับ50ชุดถูกแน่นอน ทีนี้คิดว่ามันถูกแน่นอนเราก็ไปคัดเอานะเหลือน้อยๆนี่คือเลขบนนะครับเลขบน เรามาดูกันทุกงวดก่อนดีกว่าฮะในปีแรกนะงวด1ถึง50งวด1ถึง24นะครับโทษนะ มันมาเฉพาะหลักหน่วยใน22งวดมาหลัก10หลัก10มาไม่มาหน่วยคือมาหลัก10 2งวดคืองวด12กับงวด21ใช่ไหม แต่ในหลักที่มาหลักหน่วยเนี่ยนะฮะมันก็จะมี10ปนอยู่ด้วยไงเราจะไม่พูดถึงนะครับ อย่างเนี้ยออก48เนี่ยมันก็มีทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ แต่มันไม่มีทุกงวดนะฮะอย่าง52 25นี่ฮะมี10หน่วย03ไม่ใช่นะฮะ อย่าง11นี่ก็ใช่นะมา10หน่วยอย่างนี้8 8 8 3นะครับมีหลัก10อย่างเดียวนะครับ ผมจะเน้นตรงนี้ไปที่หลักหน่วยนะฮะ มาดูงวด25ถึง48นะฮะ นะครับก็มาหลักหน่วยถ้า21งวดนะฮะ21งวด เฉพาะหลักหน่วยนะ21งวด แล้วเฉพาะหลัก10 3งวดที่ลงสีน้ำเงินไว้ให้เนี่ย มาเลข6นะ64อันนี้มาเลข6เหมือนกัน69นะครับอันนี้มาเลข1นะฮะ17นะครับ ต่อไปในปี ก็มา10หน่วยยังไม่ผิดนะ ในปีต่อไปนะงวด10งวด49ถึง72นะครับ5ตัวนี้ผิด1งวดนะฮะในปีนี้คืองวด57ก็คือไม่มาทั้ง10ไม่มาทั้งหน่วยนะฮะ ก็มาเฉพาะหลัก10เนี่ย4งวดนะครับ4งวด เฉพาะหลักหน่วยก็19งวดนะเฉพาะหลักหน่วย19งวด นะฮะ ถ้ามา10หน่วยก็รวม21งวดใช่ไหม ทั้ง10ทั้งหน่วยก็21งวด แต่เราพุ่งเป้าไปที่หลักหน่วยฮะมันจะได้น้อยตัวเดี๋ยวทำให้ดูนะ ปีต่อไปนะฮะงวด อะไร73ถึง96นะฮะ ก็ผิดไป1งวดเป็นงวดที่2นะ ผิดงวด95คือไม่มาสักหลักนะ สีน้ำเงินที่ลงไว้เนี่ยมาหลัก10นะครับ3 2 1นี่ก็0นะครับ ก็4หนนะ เหลืออีก19งวดก็มาเฉพาะหลักหน่วยนะมาเฉพาะหลักหน่วยก็มีคือมีหลักหน่วยพูดง่ายๆมีหลักหน่วยแต่หลัก10มีปนด้วยนะ แต่เราไม่โฟกัสไปที่หลักหน่วยนะ ต่อไปงวด6 97ถึง120นะครับ5ตัวนี้ไม่ผิดเลยนะฮะไม่ผิดเลย ก็มาจะมา10หน่วย10หน่วยถ้ามาหลักหน่วยถ้า22งวดนะตัวนอนหนู22งวด มาเฉพาะหลัก10 2งวดนะฮะเฉพาะหลัก10 2งวด แต่นี้ใน22งวดเนี่ยมันมีปนหลัก10ปนด้วยนะ แต่ผมเน้นไปที่หลักหน่วยไงฮะย้ำอีกครั้งครับ อย่างงวดนี้ฮะงวด112เนี่ยก็มี87นะฮะมีหลัก10ปน ครับ ต่อไปนะฮะปี63นะฮะ21งวดนะฮะ ก็ไม่ผิดเลยนะฮะ5ตัวไม่ผิดเลย มาหลัก10 4งวดนะฮะ อีก17งวดก็มาหลักหน่วยนะครับ ต่อไป ให้ดูในปี64นะครับ ปี64นะครับ งวด142ถึง165นะ ก็มาหลักหน่วยซะ18งวดนะผิดไป1งวดนะเป็นงวดที่3นะครับ ผิดไป1งวดเป็นงวดที่3หมายถึง5ตัวผิดมาเป็นงวดที่3แต่มันผิดทั้งหมด5งวดนะ อันนี้ก็มาหลัก10เฉพาะหลัก10นี่5งวดนะครับ ที่เหลือก็มาหลักหน่วยแล้วก็มีหลัก10ปนนะครับ ไปดูปี6ปีสุดท้ายนะปี65นะครับ งวด166ถึงงวดที่แล้ว171นะครับ ก็ผิด2งวดติดนะฮะในต้นปีนะครับ แล้วก็มาถูกหลักทั้ง10ทั้งหน่วยนะมาหลักหน่วยแล้วถูกงวดนี้ถูกหลัก10ตัวเดียวนะเลข0แล้วก็มาหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาก็สู่หลัก10ตัวเดียวนะครับ ทีนี้งวดวันที่17เมษายนนี่นะครับ เลขที่ต้องมา10หน่วยไม่น่าผิดก็คือ76140นะ76140อันนี้เวลาทำเนี่ยทำยังไงฮะสมมุติว่าเมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบว่าถ้าท่านคิดว่ามาหลักหน่วยนะฮะท่านก็จับหลัก10 0ถึง9ยิงไปเลยนะฮะยิงไปเลย จะมี50งวดนะ50ชุดนะครับ50ชุด50ชุดถ้ามันมาหลักหน่วยถูกแน่นอนนะ ก็จากที่เห็นนี่ก็ถูกเยอะนะฮะ อันนี้ ผมจะให้ดูอีกชุดหนึ่งครับก็เป็นเลข มา10หน่วย2หรือ3ตัวนะฮะมา1ตัวนะครับ จากการหาสูตรชนนะครับ อันนี้เป็นเลขมา10หน่วยนะฮะหรืออาจจะมาหลักร้อยด้วยนะครับ ก็แต่จะมา10หน่วยเนี่ยสีเหลืองเนี่ยจะมา10หน่วยถ้ามาเยอะนะเดี๋ยวเราจะใช้ไปทำประกอบกับ5ตัวนะฮะทำให้ดูนะครับ งวด1ถึง24นะครับ ก็มาหลักหน่วยซะ22นะฮะ22ที่สีเขียวนี้จะมาหลักร้อยฮะเลข5มาหลักร้อย แล้วที่สีชมพูนี่ก็คือผิดนะเพราะนั้นผิด1งวดนะครับ มา10หน่วยซะ22งวดใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปประกอบกับชุด5ตัวนะฮะ ปีถัดมานะครับ งวดที่25ถึงงวด48นะครับ ก็ผิดไป1งวดนะฮะงวด37สีชมพูนี่ผิดนะฮะส่วนที่เขียวนี่มาหลักร้อยนะฮะ มาหลักร้อยอย่างเช่นเนี้ย46เนี่ยมา6หลักร้อยนะครับ04มา4หลักร้อย คือว่าทำ2ตัวไม่ได้ทำ2ตัวผิด นะครับเพราะนั้นเราไปทำ2ตัวนี้ก็ถูกมา20ถูก20นะถูก20ทำ10หน่วยถูก20นะครับ ปีต่อไปนะครับงวด49 49ถึง72นะฮะ มา1มาหลักร้อย5งวดผิด1งวดนะฮะผิด1งวด แล้วก็นั้นมาหลักร้อย10หน่วย19งวดนะครับ18งวดนี่ อันนี้เป็น6นะ6ไม่ใช่5นะ มาหลักร้อย5ผิดก็1ก็เป็น6ก็เหลือถูก10หน่วย18งวดนะ18งวด ต่อไปงวด73นะฮะถึง96ให้ลงสีเหลืองๆไว้นะก็จะมา10หน่วยนะฮะ มางวด76นี่มาหลักร้อย4กับ8นะฮะ อันนี้ผิดนะครับงวด93 95ผิด ที่เหลือก็มาหลักหน่วยทั้งหมด10หน่วยไม่ใช่มาหลักหน่วยมา10หน่วย21งวดนะผิดไป3งวดใช่ไหม ผิดไป3งวดพอมาหลักร้อย1งวดแล้วก็มาผิด2งวดนะครับ ปีต่อไปนะฮะ2562นะครับ มา10หน่วย19งวดนะ10หน่วย19งวด ก็ผิดไป5งวดนะที่ผิดไปก็คือผิดตรงๆไม่ผิดไม่ถูกเลยนะครับก็งวด104ส่วนสีเขียวนี่อีก4งวดนี่มาหลักร้อยนะฮะ มาทำ10หน่วยไม่ได้ฮะมาหลักร้อยทำ10หน่วยก็ผิดนะครับ ต่อไปปี63นะครับ63นี่ผิดไป3งวดนะฮะไม่มาเลยนะครับผิดไป3งวดก็ถูก18ปีนี้มี21งวดนะถูก10หน่วย18นะ ต่อไปปี64นะฮะปี64ปี64นี่ผิด คือมาหลักร้อย1มาหลักร้อย2งวดแล้วก็ มาหลักร้อย3งวดที่สีเขียวนะแล้วก็ผิดไป2งวดเป็น5งวด ก็ถูก19นะครับถูก19ครับ10หน่วย19ปีสุดท้ายปีปัจจุบันนี้นะฮะ ที่ผ่านมา5งวดนี้นะครับ ก็มาหลักร้อยซ่านยักหนึ่งนะมาหลักร้อยอันนี้ก็69นี่ผิดเลยนะ แล้วก็มาถูก10หน่วยนี่ ได้5กับ7ออก9 7นะครับ อันนี้มาหลักร้อยทำ10หน่วยก็ผิด นี่10หน่วยงวดที่แล้วก็ถูก51กับ5ดังนั้นในปีนี้เนี่ยทำ10หน่วยเนี่ยถูก3งวดนะฮะ ถ้าเอาไปเคลียร์110หน่วยถูก1งวดถูก2งวดนะครับแล้วก็ผิด1งวดนะ อันนี้ผมจะลองทำ2ตัวให้ดูนะ เอางวด168นะ168ผมทำให้ดูทางนี้นะ ดู168เนี่ยเลข5ตัวนะ สมมติว่าเรารู้มันมาครบมา168เลข5ตัวก็คือ75391 75391นะ แต่จริงๆเราไม่รู้ว่ามันจะมา10หน่วยมันจะมาหน่วยหรือมา10นะฮะ เราก็ไปวาง10หน่วยไปเลยนะเบื้องต้นนะ วางแถว10หน่วยเลย TS เนี่ย TF ก็คือ10หน่วยนะ75391ส่วนเลขที่มา10หน่วยงวด168ก็คือเลข ให้ดูเมื่อกี้นะฮะ5กับ7ใช่ไหม มืออะไรหยิบมือติด เลขมา10หน่วยคือเลข5กับเลข7นะ เมื่อกี้เลข5ตัวเราไปวางที่10หน่วยนะมาที่ TF เลยแล้วก็5กับ7นี่ ก็เราก็ไม่รู้มา10มาหน่วยเราต้องวางที่10หน่วยเหมือนกันนะ เมื่อมาจับกันแล้วเนี่ยนะ มันจะเหลืออยู่36ชุดนะ36ชุดก็ออกงวดนี้ออก97นะ คือเลข5ตัวถูกนะฮะแล้วเลข2ตัวมา10หน่วยถูกมันถูกแน่นอนนะ97นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันจะมาหลักหน่วยนะเลข5ตัวถ้าคิดว่ามันจะมาหลักหน่วย เพราะมันออกหลักหน่วยเยอะนะเราก็มาดูเลข5ตัวนะ งวด168มันก็มา7หลักหน่วยจริงอันนี้เราก็เอา75391ไปวางที่หลักหน่วยนะ ทำอีกแบบให้ดูนะ แต่แบบแรกจะคลุมดีนะ แบบที่2นี่เน้นไปที่หลักหน่วยนะครับ เอา75391นะวางที่ตัว F ที่หลักหน่วย แล้วตัวเคลียร์10หน่วย5กับ7ก็ไปวางที่10หน่วยนะ จากเมื่อกี้3จากเมื่อกี้กี่ชุดนะ36ชุดก็จะเหลือ26ชุดนะ ก็ถูกนะ97นะครับ97 26ชุด ตอนนี้เมื่อเราได้2ตัวนะ3ตัวก็ได้นะ3ตัว ก็ได้ อย่างงวด สมมติว่างวดที่168ผมเก่งว่าหลักร้อยมันจะมาเลขคี่นะเก่งหลักร้อยจะมาเลขคี่ เลขคี่เราก็เอาเลข26ตัวเนี่ยไปใส่หลักร้อยเลขคี่5ตัวนะ ก็เล่น3ตัวตรงนะ3ตัวตรง ก็ เท่ากับ26คูณด้วย5คูณ5มันก็จะได้3ตัวตรง138ชุดใช่ไหม ถ้าหากว่า2ตัวมันถูกหลักร้อยระวังเลขคี่มันถูกแน่นอนนะ ถูกแน่นอน ขอโทษ คราวนี้ถ้าหากว่าเราได้เลขคู่หรือเลขคี่แล้วเราอยากจะให้น้อยตัวลง เราก็ไปเทียบกับหลักร้อยเลขปักหลักหลักร้อยฮะ ดูว่าหลักร้อยงวดนั้นๆมีเลขอะไรบ้างนะครับ ไปดูที่ผมดูเลขปักหลักนะเมื่อกี้ผมปิ้นมันหายไปไหนแล้ว หล่นไปแล้ว โทษนะฮะ อย่างงวดปัจจุบันนะฮะงวดนี้นะฮะงวดวันที่16 เมษายนเนี่ย เลข5ตัวบนเราได้ใช่ไหม76140อันนี้เลข2ตัวที่คาดว่าจะมา10หน่วย คือเลข6กับ7ใช่ไหม6กับ7สมมติว่าคุณไปทำ10หน่วยแล้วเนี่ย วางเลข5ตัวเป็นหลักหน่วยนะ แล้วก็วาง6กับ7เป็นเลข10หน่วยเนี่ย มันจะได้2ตัวตรงประมาณ26ชุด อันนี้งวดนี้ผมเกรงว่าหลักร้อยมันจะเป็นเลขคี่นะ เลขคี่ก็13579ตอนนี้เราก็มาเทียบดูในปักหลักถ้าคิดว่าปักหลักร้อยมันไม่ผิดเราก็มาดูเลขคี่มีอะไรบ้าง เลขคี่มันก็ถูกตัดออกไปคือเลข3ใช่ไหมเลข3ถูกตัดไปแล้ว มันก็จะเหลือ1 5 7 9 1 5 7 9ถ้าหลักร้อยมาเลขคี่นะ มันก็ควรจะมี1มี5มี7มี9เพราะปักหลักร้อยนี่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ผิดนะเลข3มันเป็นตัวขาด มันก็จะถูกก็สามารถไปทำ3ตัวตรงเล่นได้นะฮะ ก็สมมุติว่าเราได้2ตัว26ชุด ใส่หลักร้อยไป4ตัวนะ26คูณ4ได้เท่าไหร่อ่ะ ก็เล่นมันให้หมดเลยครับมันจ่ายบาทต้อง500ใช่ไหม26คูณ4ก็ได้104ชุด3ตัวตรง104ชุดเนี่ย104ชุดเราเล่นตัวละ10บาทก็1,000กับ40บาท นะได้ 5,000 นะ ก็โอเคนะก็โอเค วิธีเล่นก็คือเล่นเอาใช้เหวี่ยงแหนะคุณจะเล่นเอาเงินต้องเหวี่ยงแหนะครับแต่ถ้ามันผิดก็เสียมากนะ มันก็เป็น2ทางนะ2ทาง โอเคนะครับก็ใช้เลข5ตัวมา10หน่วยโดนมากมาหน่วยนะ ครับ5ตัวมา10หน่วยเนี่ยผิดไปแค่5งวดนะครับจาก171งวด แล้วก็เลขเคลียร์10เลขเคลียร์10หน่วยสีเหลืองเนี่ยนะฮะ มันผิดไป มันมา10หน่วยจะ137นะผิด10หน่วยไป28นะผิด10หน่วย28ก็คือ ถ้าหากว่า110หน่วยมันผิด11นะฮะ เพราะนั้น เอา11ลบจาก28ก็เหลือ10 17เนี่ย17ก็คือมาหลัก10นะครับ มันมา10หน่วยเนี่ย137งวดจาก171งวดผิดไป100ถูกกว่า137นะ171 171ลบ เท่าไหร่นะลบ28นะ ไม่ใช่ลบเนี่ยมันถูก10หน่วย127 127 137งวดนะชุดนี้นะ สีเหลืองนะครับ10หน่วย โอเคนะครับถ้าฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็ฟังหลายๆหนเนาะ ดูหลายๆหนนะครับ ดูซ้ำดูซ้ำแล้วค่อยๆจะเข้าใจเองวิธีทำความเข้าใจก็ต้องดูซ้ำนะครับฟังซ้ำโอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีอยากสมัครสมาชิกนะ0877194780อุดหนุนเข้ามาคิดว่าน่าจะลงทุนได้นะครับ ยังมีโอกาสนะฮะ ก็ผมไม่ได้ทำ YouTube ให้ทุกงวดนะครับขอเรียนให้ทราบตรงๆนะครับทำให้สมาชิก โอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณคนที่สมัครเข้ามานะครับ